สวัสดีท่านผู้ชมเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านครับพอเปิดกล้องฝนฟ้าก็เทลงมาเลยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าได้อาศัยร่มไม้ใบบังอาจจะช่วยได้นิดหนึ่งครับก็จะคุยกันในเรื่องราวเกี่ยวกับการฝึกจิตฝึกใจของเรานี้แหละหลายๆท่านก็ได้เคยปฏิบัติกันแล้วหลายๆท่านก็กำลังจะเริ่มปฏิบัติผมขออนุโมทนาจิตกับทุกท่านครับ ในเรื่องของการทำความดีเนี่ยหลายท่านอาจจะมีความคิดวิตกว่าเราเคยทำบาปมาแล้วเราจะปฏิบัติธรรมก้าวหน้าไหมแล้วเราจะตกนรกไหมเราจะไปเกิดในอบายภูมิไหมก็มีข้อสงสัยเกิดขึ้นอยู่ในจิตใจมากมายครับก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติคนทุกคนที่เกิดมาบนโลกนี้ไม่มีใครเลยที่จะไม่เคยทำบาปไม่มีใครเลยที่จะไม่เคยละเมิดศีลมาแต่เมื่อเรามาเจอคลิปนี้หรือเมื่อเจอสิ่งที่คุณครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำสั่งสอนแล้วเราก็ตั้งใจเริ่มต้นในการปฏิบัตินั่นแหละครับเท่ากับว่าเราเริ่มที่จะเข้าสู่กระแสแห่งการหลุดพ้นจากดินแดนอบายภูมิ
อาชีพจำเป็นจึงเช่นทำนาทำไร่เป็นต้น ต้องใช้ยาฆ่าแมลงบางคนก็มีความจนบังคับต้องฆ่าสัตว์ฆ่าปลาหาเลี้ยงชีพ อย่างนี้ก็ยังสมาทานศีลได้เวลาใดที่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นก็ทำไปตามประกอบอาชีพมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่เคยตำหนิใคร เวลาใดที่เลิกจากกิจนั้นทำใจสบายลืมอารมณ์นั้นเสีย และปฏิบัติทุกอย่างตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมด คิดว่าตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปถึงเวลาเท่านั้นเราจะไม่ละเมิดเด็ดขาดก็ลืมบาปที่ทำมาแล้วถ้าจะให้ดีที่สุดเวลาบูชาพระและสวดมนต์เสร็จ ตอนนั้นเราอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ฆ่ามาแล้วว่าขอให้เธอจงมาโมทนารับผลกุศลเช่นเดียวกับเราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและขอเธอทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้แก่เราตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าจะเข้าพระนิพพานเอานี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านถ้าทำทุกวันกำลังใจจะ
เพราะที่ผ่านมาพวกเรานี้ก็ปฏิบัติจิตกันมาถึงได้มาเกิดเป็นคนได้หนีอบายภูมิกันมาได้จึงมาได้เกิดเป็นคนอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะการที่พวกเราปฏิบัติธรรมกันมามากบ้างน้อยบ้างอันนี้เป็นเรื่องปกติครับไม่มีใครที่จะปฏิบัติได้เสมอกันทั้งหมดซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เราก็เอาหลักความจริงนี้แหละครับมาพูดก็คือการปฏิบัติธรรมนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับกำลังใจของเรากำลังใจมันจะมีมากมายหลายด้านเลยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบอกไว้10อย่างด้วยกันเขาเรียกว่าบารมี10ก็คือกำลังใจ10อย่างที่จะทำไม่ว่าตั้งแต่ ปัญญาบารมีอันนี้สำคัญมากข้อแรกเลยปัญญาเนี่ยสำคัญแล้วมันจะ ต่อยอดแตกฉานเป็นผู้เชี่ยวชาญจะมีความเข้าใจถึงหลักการปฏิบัติจริงๆส่วนในเรื่องของตำราคงไม่ต้องคุยกันเพราะว่าถ้าเราท่องจำใช้สัญญาแต่ตำรามาเพียงอย่างเดียวแล้วไม่เคยปฏิบัติเลยจะไม่มีวันได้เข้าใจถึงหลักการความเป็นจริงทางด้านจิตเลยครับโดยเฉพาะการปฏิบัติตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นบางคนก็ยังอยู่ในวังวนของตำราอยู่นะครับมีความจำดีมากทุกสิ่งทุกอย่างท่องได้ฉะฉานแตกฉานแต่ถามคำหนึ่งว่าปฏิบัติเข้าถึงในส่วนใดบ้าง บางทีก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนะครับหรือไม่ก็โบ้ยไปเลยสบายมากโดยเฉพาะวิชาสามนะเหรอ หรือมโนมยิทธินะเหรอกระจอก เขาใช้ศัพท์นี้ออกมาเลยนะครับโดยเฉพาะ เป็นศัพท์ที่มาจากปากของนักบวชอันนี้ผมก็รู้สึกไม่ค่อยดีนะครับรู้สึกไม่ค่อยดีอันนั้นมันส่วนตัวของผมนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของเขาที่เขาจะพูดอย่างไร ในเรื่องของคุณสมบัติพิเศษนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็สอนเอาไว้ในเรื่องของ การปฏิบัติลดละกิเลสอันนี้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเป็นวิชาหลักเป็นวิชาบังคับที่จะต้องปฏิบัติ ส่วนในความรู้พิเศษก็คือสายวิชาสามมโนมยิทธินี้ใครจะไปฝึกไปเรียนก็ได้ไม่ฝึกไม่เรียนก็ได้ไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าใครชอบก็ไปฝึก ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องฝึกถ้าใครฝึกได้ก็นำเอาคุณสมบัติพิเศษนี้ไปส่งเสริมในการลดละกิเลสไปดูซิคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไรแล้วจิตของเรามันจะมีความละเอียดปราณีตขึ้นครับถ้าเราใช้เครื่องมือที่เรามีอยู่ใช้เป็นนะครับเราก็มาส่งเสริมการตัดกิเลสลดกิเลสได้ ตอนนี้รู้สึกจะหนาเม็ดขึ้นเรื่อยๆผมไม่แน่ใจว่า จะโดนกล้องไหมเอาไม่โดนนะครับไม่เป็นไรแต่ผมโดนนิดหน่อยไม่เป็นไรเหมือนกัน นี่แหละครับการจะทำคลิปแต่ละคลิปเนี่ยไม่ใช่อยู่ในสตูดิโอมีความสุขสบายและทำออกมาเพื่อผลประโยชน์ทาง ธุรกิจการค้ารายได้ต่างๆผมทำออกมาจากจิตตัวเดียวที่ผมอยากทำอยากจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่มีกำลังใจอยากจะทำความดีเนี่ยได้รับฟังแล้วค่อยๆ ปฏิบัติอย่างน้อยที่สุดไปจุดประกายในจิตวิญญาณของท่านอยากจะทำแล้วจากที่ท่านไม่เคยทำความดีเลยยกตัวอย่างเฉยๆนะครับไม่ใช่ว่าท่านไม่ทำความดี บางคนอาจจะไม่เคยทำความดีเลยแต่พอมาดูคลิปนี้ปรากฏว่าอยากทำ พออยากทำปั๊บนั่นคือประกายที่ถูกจุดขึ้นมันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เริ่มแล้วเริ่มจะมีการเพาะและปลูกขึ้นมาต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆผมขออนุโมทนาครับนี่แหละคืออานิสงส์ขอให้พวกเราทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังเนี่ยได้อนุโมทนาจิตร่วมกันนะครับผมถึงไหนท่านถึงนั่นท่านถึงไหนผมถึงนั่นเหมือนกันนี่แหละปัตตานุโมทนาใหม่ ทีนี้ในเรื่องของการเกิดมาแล้วเนี่ยไม่มีใครเลยที่ไม่เคยทำบาปเมื่อทำบาปนะครับทำอย่างไรเราจะหนีบาปเราก็ต้องหนีให้พ้นถามว่าการปฏิบัติความดีเนี่ยมันล้างบาปไหมการปฏิบัติความดีไม่ได้ล้างบาปบาปยังอยู่ครบสมบูรณ์เพียงแต่เราหยุดการทำความชั่วทุกชนิด เราหยุดไว้แล้ว พลังงานเก่าๆในอดีตชาติชาติไหนก็แล้วแต่ในเรื่องของพลังงานบาปเนี่ยมันจะให้ผลอยู่แหละมันจะให้ผลช่วงไหนเวลาไหนก็แล้วแต่แต่เราต้องสร้างบุญบารมีด้วยการทำความดี อันดับแรกเลยคือสมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนาเราต้องปฏิบัติ อยู่ตลอดทำอย่างไรให้จิตเรามันยึดเกาะในด้านคุณงามความดีในพระศาสนาถ้าจิตมันยึดเกาะในด้านความดีตลอดจิตมันก็เป็นฌานเมื่อจิตเป็นฌานแล้ว เวลาตายมันไม่มีทางไปอบายภูมิครับอย่างที่เรามาเกิดเป็นคนนี้แสดงว่าเราก็เคยมีบุญความดีเข้ามาเสริมตอนที่เราจะตายรอดครับมาเกิดเป็นคนแล้วเราก็จะปฏิบัติต่อเมื่อมาพบคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำจากการแนะนำของหลวงพ่อเราก็ ตั้งใจปฏิบัติแล้วเมื่อตั้งใจแล้วเนี่ยเมื่อเริ่มปฏิบัติตามคำแนะนำของหลวงพ่อแล้วผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนได้เข้าสู่กระแสพระนิพพานแล้ว คือไม่ใช่ว่าเราเป็นพระอรหันต์นะครับตอนนี้เราเริ่มปฏิบัติคือเราเข้าสู่เส้นทางการที่จะมุ่งไปสู่การเป็นพระอรหันต์แล้วแล้วเมื่อเรายกระดับจิตมาถึงการเป็นพระอริยเจ้านี่คือด่านแรกด่านต้นเลยเมื่อเรายกจิตมาถึงตรงนี้ได้เรารอดพ้นจากอบายภูมิตลอดไปครับตราบใดที่เรายังไม่ได้เข้าดินแดนพระนิพพานเราก็จะไม่มีสิทธิ์หมดสิทธิ์ที่จะไปเกิดในดินแดนอบายภูมิ นะครับใบไม้ก็รั่วลงมาแล้ว เดี๋ยวนะครับ เรามาคุยกันต่อครับฝนหยุดตกแล้ว ทีนี้นั่งสบายเลย ก็ในเรื่องของการทำความดีทั้งหมดเนี่ยในพระพุทธศาสนาเราถ้าเราเข้าใจหลักการทำความดีนั้นมันจะไม่ยากเลยไม่ว่าเราจะปฏิบัติแบบไหนก็แล้วแต่ ผมจะแยกให้เห็นภาพชัดๆ2อย่างด้วยกันครับในหลักสูตรของพระพุทธศาสนาเนี่ย หลักวิชาการหลักเลยก็คือการปฏิบัติสมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนาอันนี้เราต้องปฏิบัติเพราะเป็นภาควิชาบังคับที่จะลดและตัดกิเลสแล้วเราก็เดินเข้าไปสู่เส้นทางการเป็นพระอริยเจ้าเพื่อหนีนรก อบายภูมิทั้ง4ก็คือนรก เปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานและเป็นเส้นทางมุ่งสู่ดินแดนพระนิพพาน เมื่อใดที่เราเข้าสู่พระอริยเจ้าในขั้นเบื้องต้นนั่นแหละคือเราได้เข้าสู่เส้นทางการหลุดพ้นแล้วแต่ยังไม่ถึง นะครับจะถึงชาติไหนอันนี้ไม่เป็นไรขอให้เราเดินทางเข้าสู่จุดเริ่มต้นก่อนก็คือการเป็นพระอริยเจ้าพระโสดาบันขั้นสัตตคตุงเป็นขั้นต้นเลย นี้การปฏิบัติธรรมอีกส่วนหนึ่งก็คือการปฏิบัติในส่วนของคุณสมบัติพิเศษก็คือ2ในวิชา3ส่วนในสายปฏิสัมภิทายาน อันนี้คือวิชา3ปฏิสัมภิทายานนี่ก็คือมีฤทธิ์อภิญญาอันนี้เราไปปะทะไปคุยไม่ได้เพราะเราไม่เข้าใจแน่เรารู้แต่เพียงว่าครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าแสดงฤทธิ์ต่างๆได้ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็เอากันแค่2ในวิชา3หรือมโนมยิทธิก็ได้ทีนี้วันนี้ผมก็จะคุยในเรื่องของคุณสมบัติของ2ในวิชา3กับมโนมยิทธิเนี่ยท่านมีความแตกต่างกันตรงไหนบ้าง2ในวิชา3ก็คือ เตวิชโชกับชละพิญโย มโนมยิทธิก็คืออย่างที่ หลายๆท่านมีความเข้าใจแล้วที่วัดท่าซุงท่านได้แนะนำสอนมาแล้วก็นั่นคือหลักการในการปฏิบัติของมโนมยิทธิ2ในวิชา3นี้ เราต้อง ฝึกจับกสิณก่อนเป็นเบื้องต้น กสิณ10อย่างเนี่ยโดยเราจับอย่างใดอย่างหนึ่งมา ผมจะไม่กล่าวนะครับว่าจับอะไรก็คือจับกสิณเสร็จแล้วทำกำลังของสมาธิจิตของเราให้ถึงฌานที่4แล้วลดจากฌานที่4มาอยู่ที่อุปจารสมาธิแล้วจึงใช้คุณสมบัติพิเศษแต่ถ้าผู้ใดที่ได้2ในวิชา3แล้วถ้าหากว่าเขาอยากจะรู้ว่าคนคนนี้ตายแล้วไปไหน ไปอยู่ที่ไหนมีความสุขทุกอย่างไรอยากจะเห็นเขาก็สามารถเห็นได้แค่เห็นได้อย่างเดียวนะครับแล้วก็ส่วนชละพิญโยนี่ท่านเห็นได้ด้วยแล้วก็สื่อสารได้ด้วย เตวิโชนี่เห็นอย่างเดียวสื่อสารกันไม่ได้เหมือนใบ้ คือท่านจะต้องตั้งกำลังใจก่อนถ้าอยากจะรู้ตั้งกำลังใจจะหลับตาสักพักหนึ่งประมาณครึ่งนาทีหรือ1นาทีแล้วใช้กำลังใจดู จะเตวิโชหรือชละพิญโยก็แล้วแต่ท่านจะต้องตั้งกำลังใจแบบนี้ก็คือต้อง รักษาอารมณ์ใจให้สู่ฌานก่อนแล้วก็ลดลงมาอยู่ที่อุปจารสมาธิแล้วจึงจะสามารถรู้ได้แต่ถ้ามโนมยิทธินี้มีกำลังสูงมากเพราะว่ามโนมยิทธินี้เป็นอภิญญาขนาดเล็ก มีความรู้ครอบคลุมคล่องตัวกว่า2ในวิชาสามากอย่างสมมุติคนที่เขาได้เนี่ยอย่างนั่งคุยกันอยู่แบบเนี้ย เขาก็สามารถที่จะถอดจิต ไปที่โลกทิพย์ที่ไหนก็ได้สื่อสารได้หมดเลยนี่คือมโนมยิทธิมีกำลังสูงมากถ้าใครได้แล้วก็คงจะเข้าใจครับในเรื่องของการฝึกมโนมยิทธิอย่างเช่นเราอยากจะรู้ว่าคนที่ทำบาปทำความชั่วหรือคนที่ประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการต้องทำบาปเนี่ยเขาตายตอนนี้เขาจะไปไหนกำลังใจเขาจะไปอยู่ที่ไหนเราก็ สามารถพูดคุยกันแบบนี้ปกติธรรมดาคู่สนทนาเราจะไม่รู้เลยว่าเราใช้กำลังใจปรากฏว่าจิตภายใน นี่คือมโนมยิทธินะครับจิตภายในเขาจะเห็นภาพและจิตเขาเดินทางไปถึงที่แห่งนั้นเลย ว่าเป็นอย่างไรบ้าง บางทีคุยกันอยู่เนี่ยครูบาอาจารย์ท่านมายืนมาบอก ให้เราพูดนั่นพูดนี่เราก็สามารถที่จะทราบได้เราพูดถึงนรกบางทีท่านพญายมราชท่านมายืนเลย ท่านก็อาจจะพาไปดูนู่นดูนี่เลยนี่คือคุณสมบัติของมโนมยิทธินี่แหละครับได้เปรียบถ้าคนที่ฝึกได้แล้วก็จะได้เปรียบจะต้องนำไปส่งเสริมสนับสนุนในการฝึกปฏิบัติธรรมะเพื่อให้ลดละกิเลสไม่ใช่ได้มาแล้วเพื่อไปสนองกิเลสอันนี้เดี๋ยวก็ถูกปิด เดี๋ยวก็เสื่อมนะครับถูกปิดแน่ ถ้าเราไปใช้ในเรื่องของกิเลสกิเลสเข้ามาแม้แต่เพียงนิดเดียวก็ไม่ได้เลยครับคนที่ได้แล้วเนี่ยเขาจะทราบเขาจะไม่สนใจตรงนี้เขาเอาไปใช้ในการปฏิบัติธรรมเพื่อให้เกิดความเจริญในด้านจิต เพื่อลดกิเลสตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารเข้าพระนิพพานนั่นคือเส้นทางบางท่านอาจจะเข้าใจว่า สมบัติพิเศษพวกนี้มันไม่สำคัญหรอกมันไม่จำเป็น ถ้าพูดถึงว่าไม่จำเป็นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลแต่ถ้าถามว่าสำคัญไหมในส่วนตัวผมมองว่าสำคัญมากถ้าไม่สำคัญองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ไม่ทรงวางหลักสูตรไว้ให้เพียงแต่ใครจะชอบจริตชอบหรือไม่ชอบนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับก็คือมันอยู่ที่ความสนใจของแต่ละบุคคลสภาวะจิตคนไม่เหมือนกันใจชอบไม่เหมือนกันชอบใครชอบมันนานาจิตตังนั่นแหละครับก็คือถ้าใครได้แล้วก็นำไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์ใช้มันถูกทางไม่ใช่ใช้สนองกิเลสหรือใช้ไปหาเงิน ทำธุรกิจซึ่งเป็นการไม่สมควรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพูดอ้อมมาอ้อมไปนิดๆหน่อยๆพอกรุบกริบหอมปากหอมคออันนี้ได้มันไม่ตรงจนเกินไปไม่ได้เอาไปทำมาหากินไม่ได้เอาไปสนองกิเลส นะครับเรื่องทำมาหากินนั้นเราทำอย่างอื่นวิชาความรู้ทำอย่างอื่นเรามีมากมายเยอะแยะแต่ถ้าเอาคุณสมบัติพิเศษเนี่ยไปหากินไปดูดวงบ้างอะไรบ้างหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านสั่งห้ามท่านบอกว่าอย่าไปเป็นขี้ข้ารับใช้ชาวบ้านก็คืออย่าไปเป็นการรับใช้กิเลสนั่นเองนี่คือคำพูดของหลวงพ่อฤาษีลิงดำคนที่ได้มาแล้วทุกคนก็คงทราบเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อทางธรรมเพื่อให้จิตของเราหลุดพ้นแล้วก็คุณสมบัติพิเศษ2ในวิชา3คือเตเวชโชกับชละพิญโยเนี่ยท่านมีหลักการใช้งานกันยังไงมโนมยิทธิท่านมีหลักการใช้งานยังไงวันนี้ก็คุยกันแค่เรื่องเท่านี้ไม่มีอะไรมากหลายท่านที่มีความเจ็บไข้ไม่สบายก็อย่าลืมครับในการทำความดีจิตวิญญาณของเรามันเติบโตครับมันไม่ไปสู่อบายภูมิ อำนาจแห่งความดีนั้นมันส่งผลให้โรคภัยที่เราเป็นอยู่มันทุเลาบรรเทาลงได้ผมขออนุโมทนาครับค่อยๆปฏิบัติไป แล้วเราก็จะช่วยเหลือกันไปตามกำลังที่ผมช่วยได้ผมไม่ได้เปิดเป็นสำนัก ถ้าผมมีสำนักผมก็ทำทุกอย่างแหละครับที่จะให้ FC พี่น้องของเราได้มานั่งปฏิบัติกันแนะนำกันหรือใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรที่ผม พอจะมีความรู้ที่จะช่วยได้ผมก็จะทำขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และสนับสนุนในการทำความดีในด้านต่างๆเช่นการกดไลค์ การคอมเมนต์การกดติดตามหรือการแชร์ออกสู่ระบบด้านนอกก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมสนับสนุนร่วมกันสร้างความดีเพราะสิ่งที่ผมนำมาพูดนำมาคุยนี้มันเป็นเรื่องของด้านความดีด้วยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ